สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินมีวิธีการทำบุญให้เห็นผลเร็วทันตามาแนะนำกันนะคะ เป็นวิธีที่เทพเทวาครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาบอกกล่าวเอาไว้ เพื่อให้มนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ใช้ชีวิตด้วยความลำบากยากจนเข็ญใจ ได้ลองนำไปใช้ไปปฏิบัติดูค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ ถ้าหากอยากจะมีโชค มีเงินมีทอง ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ ให้ใส่บาตรค่ะ จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานขอเรื่องที่ปรารถนา ทำให้ได้เป็นประจำนะคะ โชคลาภเงินทองไม่ขาดมือแน่นอนค่ะ การใส่บาตรเป็นบุญที่ได้อานิสงส์มากกว่าการทำสังฆทานค่ะ เพราะว่าเกิดจากความตั้งใจ การตะเตรียมอาหาร การต้องฝืนสังขารเพื่อตื่นนอนแต่เช้า การตั้งหน้าตั้งตารอพระ ไม่เหมือนการทำสังฆทานที่ทำตามที่เราสะดวก ว่างเมื่อไหร่เข้าวัดไปก็ทำได้ทันที เพราะฉะนั้นบุญจากการใส่บาตรจะได้แรงกว่าแน่นอนค่ะ สองนะคะ ถ้าอยากมีกินมีใช้ไม่ขัดสน และช่วยเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ ให้ปิดทองพระพุทธรูปที่มือข้างที่เราถนัดค่ะ เช่นถ้าหากเราถนัดขวาก็ให้ปิดทองพระที่มือขวาของพระนะคะ สาม หากรู้สึกว่าชีวิตติดขัดเหลือเกิน มีแต่ปัญหา ชีวิตมีแต่อุปสรรคตลอดเวลา หรือเจ็บป่วยเรื้อรังรักษายังไงก็ไม่หาย ให้ไปปล่อยปลานะคะ และถ้ารู้สึกว่ากำลังเผชิญกับกรรมหนัก ให้ปล่อยเป็นปลาสวายค่ะ และแนะนำให้ร่วมบุญสร้างพระด้วยนะคะ ช่วยขจัดอุปสรรคได้ค่ะ สี่ การทำบุญเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง หรือการเจ็บป่วยหนัก ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล ถ้าบริจาคให้แผนกอุบัติเหตุหรือแผนกฉุกเฉินได้ยิ่งดีค่ะ หรือจะทำบุญโลงศพบริจาคผ้าห่อศพด้วยก็ได้ ห้า ชีวิตตกระกำลำบาก ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ มีแต่อุปสรรค ให้ถวายอุปกรณ์ล้างห้องน้ำ หรือช่วยล้างห้องน้ำวัดค่ะ ทำสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ชีวิตดีขึ้นแน่นอน หก ค่ะ การงานไม่เจริญก้าวหน้า เผชิญปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เตรียมน้ำมันไปเอง ซื้อขวดละสิบยี่สิบบาทไปก็ได้ค่ะ น้ำมันพืช ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันเวียนนะคะ เจ็ด ถ้าหากชีวิตคู่มีปัญหา ให้ถวายของเป็นคู่ หรือปล่อยปลาเป็นคู่ค่ะ แปด หากรู้สึกว่าชีวิตถูกเอาเปรียบ ถูกเบียดเบียน ให้ทำบุญด้วยการให้ทานอาหารสัตว์ จะเป็นการซื้ออาหารให้กับสุนัขหรือแมวจรจัดก็ได้ หรือบริจาคร่วมกับมูลนิธิต่างๆก็ได้ค่ะ ทุกวิธีที่แนะนำไปนี้ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำบุญทำทานเสร็จแล้วก็อย่ามัวแต่นอนรอให้บุญวาสนาส่งผลนะคะ เราต้องลงมือทำและพยายามให้ถึงที่สุดก่อน แล้วบุญกุศลที่เราสร้างเอาไว้จะหนุนนำให้ทุกอย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ